สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investor Network ช่องที่จะสอนและแบ่งปันความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเทรดและการลงทุนสำหรับมือใหม่สำหรับวันนี้นะครับมีโปรเจกต์ใหม่นะครับจาก Binance Launchpad เนาะก็เป็นในโครงการของ LAUNCHPOOL นะครับผมซึ่งจะนำเหรียญ Saga นะครับ list เข้ามาในเร็วๆนี้นะครับก็ภายใน สี่ วันเนาะซึ่งเรานะครับสามารถฟาร์มได้นะครับการที่เราเอาเหรียญ บี เอ็น บี นะครับหรือว่าเหรียญ เอฟ ดี ดับเบิลยู เอส ดี ไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนนะครับเราสามารถนำมา stake ได้นะครับเพื่อรับปันผลนะครับเป็นเหรียญ Saga นั่นเองนะครับอย่างโปรเจกต์ที่แล้วนะครับเหรียญ อี เอ็น เอ เนี่ยก็ผมก็ได้ไปอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับผมตอนนี้ราคาเหรียญ อี เอ็น เอ เนี่ยมันก็ขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าบาทนะครับจากการ stake ของผมในคลิปที่แล้วนะครับได้เงินไปนะครับอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเลยนะครับผมแต่มันก็มีราคาเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแหละนะครับเป็นเรื่องธรรมดาเนาะโอเคสำหรับตัวนี้นะครับเหรียญ Saga เนี่ยอ่ะเรามากดเข้าดูไปพร้อมๆกันนะครับก็กดเข้ามาตรงนี้ได้เลย กดคลิกเข้ามานะครับเข้ามาที่ Project Info ตรงนี้เหมือนเดิมเนาะนี่ครับมันจะมีเว็บไซต์ตรงนี้นะครับเราก็สามารถกดเข้าไปดูเว็บไซต์ของเขาได้เลยนะครับว่าสำหรับตัวเหรียญ Saga เนี่ยมันเป็นเหรียญอะไรนะครับเป็นโปรเจกต์อะไรนะครับก็สามารถเข้ามาดูข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ได้เลยนะครับในตัวหน้าเว็บของเขาเนาะ อ่าสำหรับที่ผมไปศึกษามานะครับไปอ่านคร่าวๆมานะครับก็คือใช้ ChatGPT นะครับสรุปมาให้ฟังเนี่ยเขาก็บอกว่า Saga นะครับเป็นโปรโตคอลเว็บสามนะครับที่มุ่งเน้นความปลอดภัย และก็นวัตกรรมร่วมกันในการสร้างแอปพลิเคชัน บนเครือข่ายใน multi-chain นะครับโดยมีลักษณะเฉพาะเพื่อสนับสนุนการเติบโตที่รวดเร็วของนักพัฒนาในโลกเว็บสามโดยมีจุดเด่นประมาณนี้ครับก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายล่วงหน้านะครับในการเปิดตัวเครือข่ายนะครับแล้วก็ราคาของพื้นที่บล็อกนะครับที่คาดการได้สำหรับนักพัฒนา มีในเรื่องของ chain ความปลอดภัยนะครับที่ใช้ร่วมกันนะครับมีการสนับสนุน DeFi และความต้องการที่สูงขึ้นของผู้ใช้ปลายทางนะครับ Saga นะครับเป็นเหมือนเครื่องมือที่เหมาะสำหรับนักพัฒนาที่ต้องการสร้างแอปพลิเคชันในโลกเว็บสามด้วยความสามารถในการปรับขนาดและความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถดาวน์โหลด White Paper ตรงนี้นะครับนี่เราก็สามารถดาวน์โหลดตรงนี้นะครับไปดูได้เลยนะครับไปศึกษาเพิ่มเติมได้โอเค ทีนี้เรามาดูการ research ของทาง Binance บ้างนะครับของเหรียญ Saga เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เขาก็จะสรุปมาให้เราอีกแบบหนึ่งนะตรงนี้เราไปอ่านเพิ่มเติมข้อมูลตรงนี้ได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าตรงนี้เนี่ยเหรียญนี้นะครับมีทั้งหมดกี่เหรียญนะครับมาดูกันสำหรับตรงนี้นะครับก็ชื่อเหรียญ Saga นะครับผม Token Type นะครับอยู่ใน Native Cosmos Token นะครับผมแล้วก็สำหรับการ list เข้าใน Binance นะครับจะ list อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ ล้านเหรียญนะครับหรือประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์นะครับจาก supply ทั้งหมดเนาะโดย Maximum Supply ของเหรียญ Saga นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านเหรียญนะครับในโปรเจกต์ LAUNCHPOOL นะครับก็จะมีการ supply ให้นะครับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านเหรียญหรือว่าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมเนาะอันนี้ก็เนี่ย what is Saga นะครับ Saga คือเหรียญอะไรนะครับแล้วก็มาศึกษาเพิ่มเติมในส่วนตรงนี้ได้เลยนะครับผมอันนี้ผมจะไม่ได้พูดถึงเนาะโอเค นะครับอ่ะทีนี้เราจะไปทำการ stake กันนะครับกับ LAUNCHPOOL ของเหรียญ Saga นะครับก็กดกลับมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะใช้เหรียญ บี เอ็น บี นะครับในการ stake เหมือนเดิมเนาะก็กด stake ตรงนี้ไปได้เลยโอเคนะครับก็โอ้ตอนนี้นะครับมีคน stake ไปแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณ สาม ล้าน บี เอ็น บี บวกนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมก็ stake ต่อได้เลยครับซึ่งหลังจากที่เรา stake แล้วนะครับฟาร์มของ LAUNCHPOOL ในเหรียญของ Saga เนี่ยจะเริ่มนะครับก็คืออีก แปด ชั่วโมง ห้าสิบเอ็ด นาทีนะครับโดยประมาณเนาะมันถึงจะเริ่ม run ให้นะครับแล้วก็หลังจากนั้น สี่ วันนะครับเหรียญนี้เนี่ยก็จะถูก list เข้าสู่ Binance นะครับผมโอเคผมก็จะ stake ตรงนี้เลยนะครับก็ max ไปเลยนะครับ stake ทั้งหมดเลยก็กด stake เลยครับก็เรียบร้อยครับผมก็ทำการ stake เรียบร้อยเนาะทีนี้เราก็ทำการรออย่างเดียวครับก็ง่ายๆแค่นี้เลยนะครับสำหรับใครสนใจนะครับเพื่อนๆก็เข้ามาดูเหรียญตรงนี้ได้เลยเนาะสำหรับ Saga ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าสนใจเนาะสำหรับใครที่ถือเหรียญ บี เอ็น บี อยู่แล้วเนี่ยไม่ได้นำไปทำอะไรนะครับนำมา stake ไว้แบบนี้เนี่ยเราก็รอรับเหรียญ Saga ไปนะครับในวันที่เหรียญ list เข้าบน Exchange แล้วเนี่ยอาจจะทำให้ราคาพุ่งขึ้นก็ได้นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยเราถือเหรียญ บี เอ็น บี ไว้อยู่แล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะส่วนตัวผมก็จะมีเหรียญ บี เอ็น บี นะครับในการทำโปรเจกต์อะไรแบบนี้แหละนะครับไม่ว่าจะเป็น Launchpad Launchpool หรือว่าตาม pool ต่างๆการ stake ต่างๆนะครับก็จะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะผมก็จะขอบพระคุณมากๆเลยครับสำหรับวันนี้ผมเต้น Investor Network ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ